นี่คืออะไร
มันมีอะไรบ้าง
ให้จับ
ถ้าใครจับได้อะไรก็คือจะมีได้กินกับไม่ได้กิน
น้องทานเข้าไปเยอะๆ
เป็นไงครับเป็นไงครับ ติมนี่กินแล้วงงนะพี่
ทำไม
ไอติมมาหาใคร
หลังจากเราเสร็จกิจที่ออฟฟิศมันก็จะดึกแล้ว พอมันดึกแล้วเนี่ยมันก็ไม่มีร้านเปิด สั่งอะไรก็ไม่ถูกใจ มันก็มีร้านข้าวต้ม ซึ่งทุกคนน่าจะสงสัยว่าเราอยู่อุดมสุขใช่ไหมแต่ทำไมเรามาลาซาลเพราะว่าข้าวต้มร้านเนี้ยคือเด็ดมากก็คือยศข้าวต้มลาซาลอาหารเขาว่าทำเร็วอร่อยด้วย ขนาดสั่งไปกินที่บ้านก็คืออร่อยฉะนั้นทุกคนแนะนำถ้าอยู่ย่านอุดมสุขบางนาลาซาลแบริ่งก็แนะนำสั่งไปส่งที่บ้านได้มีผ่านแอปพลิเคชัน Grab นะคะอยู่ไม่ไกลจากเดลูน่าคลินิกสาขาอุดมสุขและก็ศรีนครินทร์เท่าไหร่นี่คืออะไร
มันมีอะไรบ้าง
ให้จับแล้วยังไงให้จับแล้วยังไง
ถ้าใครจับได้อะไรก็คือจะมีได้กินกับไม่ได้กิน
เฮ้ย โห
ผมเลือกให้อ่ะไม่เกินอ่ะ
รู้ได้ไงว่ากูสั่งข้าวต้มข้าวต้มเพียวๆ
รอดจ้า
ข้าวเปล่ากับซีอิ๊ว
ห่อกลับบ้าน แปลว่าไม่ได้กินในโต๊ะนี้นะ
โอเคมาตากล้องยังไงรอดหมดว่ะนี่รอดเหมือนกันนะ
เอาแล้วไปกูที่คนเดียว
โอ้พี่ๆน้องๆเข้าไปหน่อยว่าเรากินได้ เอ้ย
พี่ติ๊กจะกินแทนผมใช่ไหมครับพี่
น้องทานเข้าไปเยอะ
ๆ เออก็ตามเกมมาน้อง เป็นไงครับเป็นไงครับ
เกิดอะไรขึ้น
มันเป็นซีอิ๊วหวานกับเค็มบวกกัน
ติมนี่กินแล้วงงนะพี่
ทำไม
ไอติมมาหาใคร
ตลกเหรอวะนี่ก็เป็นยำปลาดุกฟู ร้านคือทำเอง ราดถั่วมาด้วย เอาปลาดุกมาฟูผสมแป้งเอง ไม่มีน้ำจิ้ม รสชาติคือแบบเย็ดเป็ด นี่คือยำปลาดุกฟูที่ถูกต้อง ผัดผักกระเฉดแต่พิเศษตรงใส่ปลาเค็ม คือไม่ค่อยมีใครจะกินผัดผักกระเฉดแบบนี้ใช่ไหมเพราะว่าปลาเค็มคืออร่อยมาก ผัดผักบุ้งไฟดำ แดงโอเค ปกติร้านอื่นไฟแดงแต่ร้านนี้ไฟฟ้า อร่อยมากเคยได้ยินไหมอร่อยมากอ่ะ เธอกินข้าวต้มไปค่ะเบนหิวข้าวปะยืนถ่ายต่อไป ใครอยากให้เราไปกินฟรีที่ไหนให้บอกนะคะ กินฟรีอย่างเดียวโฆษณาให้หมดไม่เอาค่าตัว EP แรกเรามาทำความรู้จักกับเพื่อนๆเราหน่อยไหมเริ่มต้นที่คุณชิสานิธิวัน คุณทำตำแหน่งอะไรคะ
ทำทุกอย่างอะ support ทุกอย่าง
ทำทุกอย่างจริงๆก็คือใช้ทำอะไรก็ทำเป็นว่าที่นักการเมืองตัวเต็งประจำพิษณุโลกจำหน้าผู้หญิงคนนี้เขาเอาไว้ คุณนี้เขาชื่อคุณติ๊กนะครับ คุณทำอะไรครับที่บริษัทของเรา
เป็น interior design ครับ งานช่างงานออกแบบของเดลูน่าครับ
สุดหล่อท่านนี้ เขาชื่อพี่ต้อมนะฮะทำอะไรอยู่ที่นี่ครับ
เป็นนักสนุกเกอร์อยู่ที่นี่
แทงทุกวันแทงแม่งทั้งวัน
ไม่ว่าไปไหนมาไม่ว่าเหนื่อยแค่ไหน กูก็ต้องแวะเข้าออฟฟิศมาแทงนุกเอง จริงก็ทำสตูอยู่ข้างบน ชั้น2ชั้น3เล่นสตูดิโอ นี่
อันนี้คือตัวเต็ง แม่ยี่คุณทำอะไรที่นี่ครับ
เยอะอะค่ะ
ก็คือพี่เป็น
Innovation นะคะที่เดลต้าคลินิกก็ดูแลทุกอย่างปัญหาสัพเพเหระลูกค้า complain พนักงานมีปัญหาน้ำไม่ไหลไฟดับเน็ตตัดไอ้นั่นไอ้นี่พังหรือแม้กระทั่ง CEO จะงี่เง่ากินกาแฟอะไรอย่างเงี้ยก็รับจบอยู่ที่คนนี้คนเดียว
ฉะนั้นก็มีอะไรก็ติดต่อเขานะคะน้องอาบีค่ะน้องอาบีเป็นอะไรคะที่นี่
เป็นตำแหน่งอะไรถ้ารู้บอกหนูด้วย
ตำแหน่งอะไรยังไม่รู้เลยคุณจ่ายเงินเดือนมันอยู่ไหมวะเนี่ยน้องเดี๋ยวพี่อธิบายให้น้องอาบีเขาก็ดูแลในเรื่องของพวก
ทำเงินเดือนทำค่าคอมอะไรอย่างเงี้ยค่ะเอกสารสัพเพเหระต่างๆถ้าไม่เรียบร้อยก็ด่าคนนี้นะคะ
อันนี้คือคุณแอมนะคะ
ทำตำแหน่งอะไรคะ
ด่าคน
ว่างๆด่า CEO ให้หน่อยได้ไหมคะ
อันนี้ด่าทุกวัน train พนักงาน ดู HR ดูเทรนเนอร์ ดูหลายอย่างตำแหน่งเหมือน CEO แล้วค่ะ ตอนนี้ไม่รู้ว่าเจ้าของเขาทำอะไรอยู่
ถ้ามีคนสนใจแบบอยากมาเรียน train อันนี้สอนด้วยไหมคะ
มาได้เลยค่ะ เรามีโรงเรียนสอนนะคะ มีอาจารย์แยกสอนให้ แอดมินตอบดีมากนะคะ แอดมินชื่อชิสา
บอกแล้วว่าทำทุกอย่างเห็นไหมเห็นไหมเอากล้องมานี่เดี๋ยวแนะนำให้มา นี่น้องเบนซ์น้องเบนซ์ เป็น editor
ร้องเพลงสักหนึ่งบทเพลง
เฮ้ยเป็นนักร้องเพื่อสตูดิโอ
บ่ได้เพลงนี้บ่ได้
พูดอย่างนี้ต้องเพลงอีสาน
ห้องบ่ได้
ยังบ่ได้บอกยังงั้นต้องเป็นเพลงใต้
ร้องไม่ได้นี่มันร้องไม่ได้เลยมันร้องไม่เป็นมันสำเนียงมันไม่ได้
สำเนียงน้องแล้วมันร้องได้เนี่ย
มันไม่ใช่นะพี่บ่าว
น้องก๊อฟ ที่มีแฟนแล้วแต่เขาก็มีโลกสองใบ เป็น editor อีกหนึ่งท่านนะคะ
ถ้างานไวไปทางนู้นครับ งานไม่รีบมาทางผมได้ ขอบคุณครับ
บอสใหญ่ของเรา
ชื่อโน้ตครับ ทำ production ครับทำถ่ายครีเอทีฟยกของยกโต๊ะต่อตู้ต่อเตียงทำได้หมด
ขอใช้พื้นที่นี้ในการเคลียร์ข้อสงสัยครับ ไม่ทราบว่าคุณมีความสัมพันธ์อย่างไรกับพนักงานในสาขาของเราครับ
มีความสัมพันธ์ที่ดีครับ
อ๋อโอเคครับเยี่ยมครับสำหรับข้าวต้มเย็ดเอ้ยข้าวต้มยศให้กระต่ายกี่ตัวคะ
4แล้วกัน เพราะว่าหนูได้กินข้าวต้ม
ให้กระต่ายกี่ตัวกับข้าวต้มยศ
3.5
ทำไมหักคะแนนเยอะจัง
ได้กินน้อยอ่ะ
วันนี้ได้กินน้อยว่ะน้อยใจด้วยคุณทิสาให้กระต่ายกี่ตัว
4แล้วกัน
อะไรเด็ดสุด
ปลาหวาน
บอกแล้วปลาหวานเด็ดสุดกระต่ายกี่ตัวครับอาจารย์ติ๊ก
ผมให้กระต่าย 4 ตัวครับ ให้ปลาหวานครับ
ปลาหวานจะครองโลกอีกดอกให้กระต่ายกี่ตัวครับพี่
4 ตัวครึ่งแล้วกัน เพราะว่าค่อนข้างถูกปากพอดีเด็ดสุดย่องยกให้หมูสับผัดน้ำเลียบเพราะว่าชอบ
น้องเบนให้กระต่ายกี่ตัว
3ค่ะ เหตุผลคือไม่ค่อยได้กิน
4กระต่ายครับ ผมชอบทอดหมูสามชั้นครับ
ชอบปลาหวาน
จบไปแล้วนะคะ EP แรกของเราไม่รู้ยูทูบเบอร์ก็ทำงานกันยังไง แต่ก็เนี่ยตัดลงเงี้ยแหละ เพราะว่าอยากให้ ทุกคนได้รับฟังเรื่องราวนะคะ เกี่ยวกับเดอะลูน่าในรายการ Luna Tales ที่เราจะพาทุกท่านไปรู้จักกับร้านรอบๆ สาขาของเราก็ได้พบปะกับน้องๆ ทีมงานที่น่ารักน่ารักของเราทุกคนนะคะ ส่วนหนึ่งอยากจะได้ไปโปรโมทร้านพี่ๆที่อยู่กับพวกเรามาตั้งแต่ตอนเราเริ่มก่อสร้างร้านเริ่มดำเนินธุรกิจอะไรอย่างเงี้ยด้วยนะคะก็จะพาไปทุกร้านเด็ดแน่นอน อย่าลืมติดตามกด
Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแมว กด donate
อะไรก็แล้วแต่นะคะฝากทุกคนด้วยนะคะ บาง EP อาจจะมีของมาแจกด้วย ก็เดี๋ยว EP หน้าจะพาไปร้านไหน อย่าลืมติดตามกันเอาไว้
ยืนบนถนนคนสู้เพื่อฝันลำพัง
ทำไมเป็นคนแบบนี้ ด้วย
เราอะเป็นคน ด้วย